เราสั่งอาหารแล้วกินไม่หมดจะให้ห่อกลับบ้าน ในภาษาจีน
服务员。
我要点菜。
ฉันต้องการสั่งอาหารค่ะ
我要两份蛋炒饭。
ฉันต้องการสั่งข้าวผัดไข่สองชุดค่ะ
我要一份这个。
ฉันเอาอันนี้หนึ่งที่ค่ะ
打包。
ห่อกลับบ้าน
服务员。
这道菜给我打包。
อาหารจานนี้ห่อกลับบ้านให้ด้วยค่ะ